สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการทำภาพหน้าปก สำหรับลง ยูทูป นะคะ วิธีการง่ายๆโดยใช้แอปพลิเคชัน Line Camera ก็คือ Line ตัวนี้นะคะ ที่เรียกว่า Line Camera นะคะ ใครที่ยังไม่มี Line Camera นะคะสำหรับ iOS ก็ให้ไปโหลดที่ App Store นะคะ ซึ่งก็อยู่ตรงนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่ใช้ระบบโทรศัพท์แบบ Android ให้เข้าที่ Play Store นะคะ แล้วก็ไป search คำว่า Line Camera นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปโหลดมาก่อน แล้วก็stop คลิปนี้ไว้นะคะ หลังจากที่โหลดมาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Line Camera ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าตาของ Line Camera นะคะ เพื่อนๆจะต้องมีภาพที่ต้องการทำปกคลิป สำหรับทำปกคลิปลง ยูทูป แล้วนะคะ แล้วก็ให้ไปที่อัลบั้มนะคะ ตรงนี้ค่ะ เมื่อไปที่อัลบั้มนะคะ Line Camera ก็จะนำเพื่อนๆมาที่รูปภาพในอัลบั้มนะคะ ซึ่งวันนี้ เราก็จะมาสอนวิธีการทำปกคลิปข้าวปุ้นข้าวปั้นนะคะ นี่ค่ะเป็นรูปนี้นะคะ ที่ถ่ายในแนวนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นรูปนี้ หลังจากที่ถ่ายนี่ก็จะสังเกตว่าข้าวปุ้นข้าวปั้นนี่ก็จะสีผิวเข้มนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งรูปนิดนึงค่ะ เราก็ไปที่คำว่าแต่งรูปนะคะ เมื่อมาแต่งรูปนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีเฉดสีของการแต่งรูปนะคะ ซึ่งเราก็กดง่ายๆนะคะ ถ้าเราต้องการแบบสีไร้ มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นไงคะ ปกติจะเป็นแบบนี้ พอแต่งสีนี้ปุ๊บ มันจะสว่างขึ้นมาทันที ถ้าเป็นเมโรนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสวีทหวานก็จะเป็นแบบนี้ ออกชมพูชมพูนะคะ หรือถ้าเป็นแบบซันชายก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสีที่สีที่ชอบใช้ที่สุดก็คือจะเป็นไลฟ์นะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยมันจะดูสว่างนิดนึงนะคะ ทีนี้หลังจากเสร็จตัวนี้แล้วนะคะ การทำปกคลิปเนี่ย ถ้าเราถ่ายรูปแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เกินหน้าปกคลิป เพราะฉะนั้นเราต้องไปเซตกรอบก่อนนะคะว่าปกคลิปเนี่ยมันจะต้องอยู่ภาพเนี่ยจะต้องเป็นอัตราส่วนที่ ที่เรากำหนด อีกทีหนึ่งนะคะ ภาพมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ค่อนข้างที่จะเป็นอัตราส่วน สี่ต่อสาม แต่ตัวนี้เราจะไปใช้อัตราส่วนที่เราเรียกว่า สิบหกต่อเก้า นะคะ เราจะไปคลิกตรงนี้ปึ๊บ เมื่อคลิกได้ปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดการตัดแบบนี้นะคะ นี่เกิดการตัดอย่างนี้ ก็แสดงว่าภาพของเราเนี่ยก็จะได้แค่นี้ใช่ไหมคะ อ่า อ่า ตรงนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะเห็นน้อยนิดนึงนะคะ แล้วก็ เป็นแบบนี้นะคะ อืม เราก็จะได้ตรงนี้นะคะ สังเกตว่าภาพนี้เนี่ยมันก็จะหลุดเฟรมนะคะ เดี๋ยวจะไปเลือกภาพใหม่นะคะ ออกวิธีการเลือกภาพใหม่แล้วก็คลิกออกได้เลย แล้วก็ไปที่อัลบั้มแบบนี้ง่ายนิดเดียวนะคะ แล้วก็จะไปเลือกภาพใหม่ อ่า เอาเป็นภาพนี้นะคะ ซึ่งก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ออก อ่ะ ลองเอาเฟรมภาพนี้ดูนะคะ ว่าเวลาแต่งนี่จะ จะเข้ากรอบได้หรือเปล่านะคะ ก็ไปที่ Light ก่อนนะคะ เพื่อให้มันเกิดความสว่าง แล้วก็ไปที่ crop นะคะ ก็คือสี่เหลี่ยมตัวนี้ เพิ่มอัตราส่วนค่ะ ก็จะเป็น สิบหกต่อเก้า นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้ อ่า ได้นะคะ ก็จะได้ทั้งข้าวปุ้นข้าวปั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นปุ๊บนะคะ เราก็จะได้กรอบตัวนี้แล้วนะคะ เราก็เลือกพื้นที่ว่างๆนะคะ ใส่ตัวหนังสือนะคะ อันนี้เราก็จะมีตัวหนังสือ แล้วก็ไปที่ตัว T ค่ะ ตัว T นะคะ แล้วก็ไปใส่ตรงกล่องข้อความตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะไปพิมพ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปพิมพ์ข้อความเลยว่าเราจะใช้ปกคลิปว่าอะไรที่ดึงดูดนะคะ อันนี้ก็จะขอใช้คำว่า ข้าวปั้นคานเก่งมาก อ่า ต้องการใช้คนละสีกับอีกข้อความหนึ่งจะมีสองข้อความค่ะ อันนี้แล้วแต่คนที่จะคิดเลยนะคะว่าจะใช้ข้อความอะไร อันนี้ข้าวปั้นคานเก่งมาก แล้วก็กดต่อไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์นะคะ สำหรับใครที่ต้องการฟอนต์เพิ่มเราก็มากดตรง A A ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มฟอนต์นะคะ อันนี้จะเป็นฟอนต์ประวัติที่มีฟอนต์ต่างๆนะคะ แต่อันนี้เป็นรูปนาฬิกา รูปนาฬิกาตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์ที่เราใช้อยู่ประจำนะคะ อันนี้ไปโหลดมาแล้วเรียบร้อย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากโหลดใหม่ก็มาตรงนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะมีฟอนต์ต่างๆที่ให้เราโหลด ซึ่งก็จะมีตัวอย่างของภาษาไทยมาแล้วนะคะ เราก็ไปโหลดมาได้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ใหม่นะคะ นี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับฟอนต์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อ่ะ เดี๋ยวปุ้ยไปใช้ฟอนต์ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะคะ เดี๋ยวจะเลือกเป็นฟอนต์นี้นะคะ เป็นฟอนต์ที่น่ารักนี่ค่ะ ข้าวปุ้นคานเก่งมาก จะเห็นได้ว่าเป็นตัวหนังสือสีเขียวนะคะ ข้อความเนี่ยจะมีตรงข้อความนะคะ ตัวหนังสือข้อความเนี่ยเราจะใช้สีอะไรให้เราเลือกได้เลยนะคะ หรือถ้าเราได้อยากได้สีมากกว่าตรงนี้เราก็ไปเลือกตรงสายรุ้งตรงนี้นะคะ อ่า ถ้าเป็นแบบนี้เด็กๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะอยากใช้สีชมพูก็จะเป็นตัวหนังสือสีชมพู ไปกดปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราอยากเพิ่มขนาดของความหนาของสีชมพูนะคะ เราก็ไปกดตรงบรรทัดแรก A นี้นะคะ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นความหนาแล้วแต่ความหนาเลยนะคะ ทีนี้ขอบเนี่ยขอบตัวหนังสือสีสีชมพูเราก็ไปติ๊กเลยค่ะ ปกติสีสีชมพูตัวนี้มันไม่เด่นใช่ไหมคะ เราก็ใช้ขอบส่วนใหญ่จะเป็นขอบสีขาวนะคะ พอเรากดปุ๊บเป็นไงคะ มันก็จะเด่นขึ้นมาทันที ส่วนปุ่มปุ่มตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นปุ่มขยายค่ะ ขยาย เราก็ดึงเข้าดึงออกแบบนี้ได้เลยนะคะ เอียงแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ดึงเข้าดึงออกแบบนี้ อ่า อ่า แบบนี้นะคะ เข้า เข้า เข้าคานเก่งมาก เอาผิด พิมพ์ผิดอีก พิมพ์ผิดอีก เอาใหม่ค่ะ ถ้าพิมพ์ผิดเพื่อนๆก็ไปพิมพ์ใหม่ได้เลยนะคะ เอาใหม่ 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 นี่ค่ะ ก็จะเป็นการช่วยให้เพื่อนๆเห็นว่าเวลาเราพิมพ์ผิดทำยังไงนะคะ ข้าวปั้นนะคะ คลาน เก่งมาก อ่า ต่อไปนะคะ เลือกฟอนต์ค่ะ ฟอนต์นี้นะคะ เลือกสีค่ะ เลือกตัวหนังสือสีชมพู เลือกขอบค่ะ ขอบสีขาวนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อยากเพิ่มความหนาของขอบนะคะ ก็เป็นแบบนี้ อยากเพิ่มความหนาของตัวหนังสือ ก็ไปที่ข้อ ข้อความ แล้วก็ไปเพิ่มความหนาของตัวหนังสือ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็อยากเคลื่อนก็จะมาตรงนี้เลยค่ะ ข้าวปั้นคานเก่งมาก อ่ะ ข้าวปั้นอยู่ตรงนี้ ทีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคน เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเครื่องหมายถูกได้เลยนะคะ ปึ๊บ ทีนี้อีกหนึ่งอีกหนึ่งข้อความเพื่อจะใช้คำว่าข้าวปุ้นเดินเก่งเช่นกัน ข้าวปุ้นเดินเก่งมาก ก็จะเป็นข้าว ข้าวปุ้น เดิน เก่งมาก อ้าว พิมพ์ผิดอีก เดินเก่งมาก ถ้าพิมพ์ผิดก็ย้อนกลับนะคะ ถ้าเกิดสำหรับใครที่เป็น iOS นะคะ โทรศัพท์ตัวนี้จะเป็น i อ่า เป็น iOS เป็น Apple นะคะ ก็คือย้อนกลับ ข้าวปุ้นเดินเก่งมากนะคะ อ้าว แล้วก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็กดต่อไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกฟอนต์ค่ะ ปุ้ยเลือกฟอนต์เดิมเลยนะคะ ปึ๊บ แต่ว่าสีเนี่ยปุ้ยจะใช้คนละสีนะคะ อ่า ขอใช้สีเขียวละกันเนาะ วันนี้ข้าวปุ้นใส่เสื้อสีเขียวนะคะ อ่า ตัว A เพิ่มความหนาของตัวหนังสือนะคะ แล้วก็เพิ่มขอบ ขอบจะใช้เป็นสีขาวตัวนี้ค่ะ ปึ๊บ กดนะคะ แล้วก็ความหนาของขอบก็เช่นกันนะคะ อ่า ข้าวปุ้นคานเก่งมาก อ่า แล้วก็ใส่ตรงนี้ อืม นี่นะคะ อ่า ก็จะได้ตัวหนังสือแบบนี้แล้วนะคะ ข้าวปุ้นเดินเก่งมาก ข้าวปั้นคานเก่งมากแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะนำรูปต่างๆ สติกเกอร์ต่างๆ มาตกแต่งนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นปกคลิปสำหรับเด็กนะคะ เราก็ไปที่รูปหัวใจนะคะ รูปหัวใจเราก็จะไปเลือกเลยว่าเราจะใช้รูปอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ดาวน์โหลดก็ไปติ๊กเนี่ยมันจะให้ขึ้นว่าให้ดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวเนี่ย อันนี้ อันนี้สแตมหมดอายุการใช้งาน อันนี้ก็คือใช้ไม่ได้ละนะคะ สแตมหมดอายุการใช้งานก็คือเป็น เป็นสติกเกอร์ฟรีที่เราให้เราใช้งานนะคะ เดี๋ยวจะดูนะคะว่าอันไหนที่เรายังไม่เคยดาวน์โหลด ส่วนใหญ่ปุ้ยจะดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ เพราะว่าทำบ่อยมากนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะทำบ่อยนะคะ อ่า ก็ดาวน์โหลดมาค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ รูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่า เยอะแยะมากมายนะคะ นี่ก็สแตมป์หมดอายุแล้ว ถ้าแต่ว่าถ้าเกิดมันขึ้นว่าให้ดาวน์โหลด เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรนะคะ อ่า เดี๋ยวปุ้ยจะใส่นะคะ ใส่ ขอใส่ที่มันเป็นข้อความนะคะ อืม เป็นข้อความไหนดูซิ อ่า เลือก มีน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเราอยากใช้ อ่ะ อยากใช้ผีเสื้อแปะ เนื่องจากว่าข้าวปุ้นเนี่ย ข้าวปุ้นเนี่ยสีเขียว ก็เลยอยากเอาผีเสื้อนะคะ เข้ามาตกแต่งนิดนึงให้เกิดความ ให้เกิดความตัดกับสีเหลืองนะคะ อ่า น่ารักไหมคะทุกคน น่ารักมากเลยนะคะ ทีนี้ก็จะเป็น สติกเกอร์อะไรอีก อ่า ดูเป็นสติกเกอร์ของเล่นสำหรับเด็ก น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เด็กกำลังจะเล่นกันนะคะ เปรียบเสมือนว่าอยู่ในสวนสนุกนะคะ ก็จะใช้รูปม้าหมุนนะคะ ปึ๊บ นะคะ ใส่ม้าหมุนตรงนี้ ปึ๊บ เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ที่จะใช้ก็อย่างตรง ตรงนี้ค่ะ เป็นรูปพู่กันตัวนี้นะคะ ใช้ยังไงมันคือเป็นการเพ้นท์ คือเราสามารถที่จะลากได้อะค่ะ เราก็ไปที่เพ้นท์นะคะ อ่า เราไปที่แปรงนะคะ ก่อนที่เราจะไปที่แปรงเราจะดูก่อนว่าเราจะขีดเขียนอะไรเนี่ย ไปดูความหนาของ ของการที่เราจะขีดเขียนนะคะ ถ้าเราเลือกหนามาก อันนี้ไปเลือกหนามากนะคะ เราเลือกที่แปรงมันก็จะมีสีต่างๆนะคะ ให้เลือกนะคะ อ่ะ สมมติว่าใช้สีแบบที่มันสะท้อนเหลืองแบบนี้นะคะ เวลาเราขีดอย่างนี้เห็นไหม มันก็จะใหญ่ๆ มันก็จะใหญ่ๆ อย่างนี้นะคะ จะใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำแบบนี้แล้วอาจจะลบยังไงนะคะ เราก็ยกเลิกได้ กดยกเลิกตัวนี้นะคะ อ่า ย้อนกลับได้ค่ะ หรือเราจะไปแตะตรงนี้ อ่า ย้อนกลับดีกว่านะคะ ย้อนกลับได้แบบนี้นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูก เดี๋ยวลอง ลอง ลองดูนะคะ อ่า คราวนี้เดี๋ยวใช้เล็กลงมาบ้างนะคะ แล้วก็อยากใช้เป็น นอกจากเป็นพู่กันตัวนี้แล้ว มันยังมีในส่วนของตัวนี้ค่ะ ที่ปุ้ยใช้บ่อย นั่นก็คือตัว เพ้นท์ที่มันเป็นรูปสัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ มันจะมีทั้งรูปหัวใจ รูปการ์ตูนผีเสื้ออะไรน่ารักหมดมาก น่ารักมาก แล้วก็มีรูปหัวใจแบบนี้นะคะ I love you นะคะ แบบนี้นะคะ ใช้งานยังไงนะคะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอาขอเป็นตัว play แล้วกันเนาะ อ่า play นะคะ เมื่อกด play แล้วทีนี้เพื่อนๆก็ลากไปเลยนะคะ ก็จะขึ้น play แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ แต่ถ้าเกิดคำว่า play ถ้าเราลาก ลากยาวเนี่ย มันก็จะ play มันก็จะหายเนาะ ถ้างั้นเราก็ปึ๊บ อืม เอาใหม่ เอาใหม่ ย้อน ย้อนกลับ ย้อนกลับ อ่า ปึ๊บ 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 อ่า play แบบนี้นะคะ เห็นไหม น่ารักไหมคะ น่ารักมากๆเลย ทีนี้เราก็จะใช้ อย่างไหนอีกนะ เราจะใช้ตัวไหนให้มันน่ารักน่ารักเพิ่มเข้ามาอ่ะเพิ่มความตัวนี้ใช้รูปอย่างนี้ดีกว่านะปึ๊บอ่าปั๊บเห็นไหมคะน่ารักเลย หรือถ้าเราไม่ใช้นะคะ เราก็จะย้อนกลับนะคะอืมแค่นี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเยอะไปมันก็จะรกนะคะ แต่ของเด็กเนี่ยมันน่ารักอยู่แล้วค่ะไม่เป็นไร พอเราเสร็จปุ๊บนะคะ ตอนนี้เราซ่อนไว้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บแบบนี้ใช่ไหมคะ เราได้ทุกอย่างครบองค์ประกอบทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะอ่าได้ครบองค์ประกอบทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็กดถูกใจกดเครื่องหมายถูกตรงนี้ได้เลยค่ะอ่าพอกดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นแบบพวกนี้เราสามารถเคลื่อนได้อ่ะกดตรงนี้เคลื่อนได้นะคะ แล้วก็กดได้ เราปรับแต่งได้ เราต้องการย้ายไปไหนเราก็เลื่อนได้นะคะ แบบนี้นะคะอืมอย่างนี้ อย่างนี้เลื่อนได้นะคะ ทุกอย่างเลื่อนได้หมดเลยค่ะทุกคน เราไปแต่งรูปนะคะ ทีนี้ถ้าเราคิดว่าเราตรงนี้รูปโอเคแล้วล่ะ เราก็ไปที่ตรงนี้ค่ะ เป็นการดาวน์โหลดนะคะปึ๊บ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้น เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็จะไปดูที่การดาวน์โหลดมันจะถูกดาวน์โหลดมาที่คลังรูปภาพของเรานะคะ สังเกตดูนะคะ อ่า มาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักไหมเอ่ย น่ารักมาก ทีนี้วิธีการที่เราจะนำไปใส่หน้าปกคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ไปที่แอปพลิเคชันที่เรียกว่า วาย ที Studio นะคะ อันนี้แอปพลิเคชัน ยูทูป ส่วนตัวนี้เรียกว่าแอปพลิเคชัน วาย ที Studio เป็นแอปพลิเคชันหลังร้าน คือหลังร้านของ ยูทูป นั่นเองนะคะ เอาไว้ setting ต่างๆของ ยูทูป เราเข้าไปที่ วาย ที Studio เลยนะคะ เมื่อไปที่นี่เสร็จปุ๊บ เราให้เราไปคลิกเพื่อที่จะเลือกว่าเราเนี่ย อันนี้ช่อง ยูทูป ต่างๆนะคะ เราจะเข้าไปเปลี่ยนหน้าปกในช่อง ยูทูป ไหน ชื่อช่องข้าวปุ้นข้าวปั้นนะคะ มีผู้ติดตาม แปด คนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อ่า นี่นะคะ มันก็จะมีคลิปนะคะ ใหม่ๆ คลิปเก่าๆตัวนี้นะคะ นี่คลิปเก่าๆตัวนี้นะคะ ที่เราเพิ่งอัปโหลดไป อันนี้เพิ่งอัปโหลดไปเมื่อ ห้าสิบหก นาทีที่ผ่านมานี่เอง แต่ภาพนี้จะยังไม่ถูกการใส่ปกคลิป แบบนี้นี่เขาเรียกว่าถูกใส่ปกคลิปแล้วค่ะ มันจะมีตัว โทษที มันจะมีตัวหนังสือตัวนี้ใส่ปกคลิปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ยังไม่ใส่ปกคลิปนะคะ อืม สังเกตเลยนะคะ ถ้าใส่ปกคลิปมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้ถูกไหมคะ นี่เนี่ย อันนี้ใส่ปกคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ปกคลิปคลิปนี้นะคะ เนี่ยข้าวปุ้นข้าวปั้นคานเก่งนี่นะคะ เราก็แตะไปที่คลิปได้เลยค่ะ เมื่อเราแตะไปที่คลิปเนี่ย มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคน ขึ้นหน้าตาแบบนี้ ให้ไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงดินสอค่ะ ไปคลิกเลยดินสอ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เราจัดการนะคะ มันก็จะมีคำว่า ใส่รูปภาพตรงนี้นะคะปึ๊บ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปกคลิปที่ทาง ยูทูป เขาเขาสุ่มอัตโนมัติให้เราอยู่แล้วนะคะ เมื่อกี้เป็นเป็นภาพนี้ใช่ไหม หรือเราจะเอาภาพนี้ก็ได้ หรือเราจะภาพนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการเอาปกคลิปแบบที่เรากำหนดเอง เราก็ไปที่นี่ค่ะ ภาพขนาดย่อที่กำหนดเอง เราก็ไปกดเลยนะคะอ่าทีนี้เราก็เขาก็จะลิงก์มาที่คลังรูปภาพเรา เราก็ไปเลือกนี่เลย ไปเลือกรูปภาพมาได้เลย เห็นไหม จะสังเกตว่าภาพมันจะพอดีกรอบเลย ถ้าเราใช้ขนาด สิบหก นะคะ ถ้าเราใช้ขนาด สิบหกต่อเก้า มันจะกรอบพอดีเลย หลังจากนั้นก็ให้ใช้คำว่าเลือกเนี่ยนะคะ ปึ๊บ แล้วก็กดบันทึกค่ะ รอสักครู่นะคะ อืม อ่า รอสักครู่เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ แสดงว่าเปลี่ยนปกคลิปได้แล้ว แล้วก็กลับมา นี่ค่ะ มันก็ปกคลิปเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ปกคลิปเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า ทีนี้เราลองไปเช็คที่ ยูทูป นะคะ อ่า ช่องข้าวปั้น อ่า ช่องข้าวปุ้นข้าวปั้นนะคะ ไปที่ไหนคะ ช่องข้าวปุ้นข้าวปั้นนะคะ มีผู้ติดตาม แปด คน ช่องปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้ มีผู้ติดตาม ห้าร้อยเก้าสิบ คน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ปึ๊บ แล้วก็ไปติ๊กตรงนี้นะคะ เราก็เข้าไปที่ช่อง แล้วก็เข้าไปที่ช่องของคุณค่ะ แล้วก็เลื่อนนะคะ เห็นไหมคะ มาแล้วปกคลิปสวยงามนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ นี่แหละค่ะวิธีการใส่ปกคลิปที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัย อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปกคลิป อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมทำยังไงถึงจะมีปกคลิปสวยๆแบบที่ใช้กันนะคะ ลองใช้ Line Camera นะคะ ใช้จบเพียงแอปเดียวแค่นั้นนะคะ ก็จะสามารถทำให้ทุกคนได้ปกคลิปที่สวยงามไปใช้ในการตกแต่ง ยูทูป แล้วนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อติดตามจ้า อืม อืม นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากช่องข้าวปุ้นข้าวปั้นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ เป็นช่องหลานรักนั่นเองค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ